ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันแม่เขียวน้อยโค้งสุดท้ายด่วนๆเนาะค่ะ เพิ่นอธิษฐานว่า ถ้าเลขเข้าแล้วบ่ต้องฝันอีกเพิ่นว่า ตกกลางคืนมาฝันอีกขอนสิแจ้งเพิ่นว่า ว่ามีผู้เอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขเข้าแล้วอันที่ฝันได้เพิ่นว่า จะเป็นตัวใดไปตามแม่เขียวน้อยได้เลยค่ะ
น้อยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
จ้ะ
อ่ะมาตามมีเขียวหน่อยด่วนเด้อนะครับอืมนี่หมอเรือกระตุ้นสวยกันแหละ <laughs> ก็เลยมาสวยหน่อยอ่ะนะครับ
ถาม
มีเขียวหน่อยคืองานยังโมกเลย
ก็ปกติก็ออกเจ็ด เจ็ดโมงนี่ล่ะ
อืมเขียวมาออกเนาะ
ไปเผื่อเวลานั่ง
อืม
เวลากินโน่นนี่นั่นนำ
เออนะครับบ่ไก่ไปเลยเนาะ
จ้ะ บ่ไกลดอก
พอสิ่งท่านเนี่ยเนาะ
จ้ะ
<laughs> นะครับก็มาตามมีเขียวหน่อยให้ฝันฟันดีได้เหมือนวันรู้สึกว่าจะได้ตัวใดก็เลย
หก สามหกสามเก้า
สามหกสามเก้าเนาะ
จ้ะ สามหกสามเก้า บัดนี้ก็เลย อั่น มื้อคืนเลยว่า ถ้าเลข อั่น เข้าแล้วก็ให้มิดอิงติ่งบ่ต้องให้ฝันอีกเด้อ คันเลขสามหกสามเก้าที่ฝันได้เข้าแล้วว่าซั้น บัดนี้มื้อ ก็บ่ฝันเดะ บ่ฝันจนว่าสิแจ้ง
อืม
จนว่าสิแจ้ง อั่น อั่น ฝันว่ายายวาดน้องพญายานั่นล่ะ เอา เอาเด็กน้อยแจ้งโคโลแล้วเดะแต่ว่าคิดว่ามันสิบ่
อืมอืม
บ่เข้าดอก คิดว่ามันสิมาหลอกมาตั๋วนั่นล่ะ
อืมอืม
อุ้มเด็กน้อยมาให้อุ้มไว้ เอ้า อุ้มไว้ให้ข้อยจักคราวแหน่ว่าซั้น ลูกผู้ใดลูกข้อยนี่ล่ะว่าซั้น ก็เลยเอามาอุ้มไว้ให้ อุ้มไว้ให้บัดนี้ มันเลย อั่น เทิงขี้เทิงเหี่ยวนั่นแหม ใส่ตนใส่โตเบิดเอาโลด บัดนี้ แม่มันออกมาเลยบอกให้แม่มัน อั่น มาอุ้มไว้ เจ้าของเลยสิไปอาบน้ำใส่เสื้อผ้า อาบน้ำใส่เสื้อผ้าก็บ่ทันแล้ว แม่นมาเบิ่งเวลาบัดนี้ตื่นขึ้นมาหกโมงสามสิบแล้วว่าหั้น ก็เลยได้ <laughs> นั่นล่ะมาฝันช่วงหกโมงสามสิบนั่นล่ะ
อืม
มันก็ตื่นเดะนี่
เจ้
เออ
เราสวยเนาะ
นั่นแหล้ว
เออตื่นสวยกัน
ก็เลยว่าแม่น มันก็แม่นเลขเก่าเราล่ะเพราะว่ามื้อคืนอธิษฐานว่า
อืมคือว่า อืม
คัน
ได้เล็กน้อยอุ้มเล็กน้อยยังกี่แตกแซ่บ
แม่น
เขาแล้ว
คิดว่า
เดี๋ยวเขาแล้ว
จ้ะคัน
อยู่ที่นี่
คันแม่นเป็นตัวเลข อั่น เป็นบ้านเลขที่นี่ก็สิแม่นว่ามาหลอก
อ่า เออมาเลยที่ห้อง
แม่น
ยันหลอนมาสองสี่สี่หมู่สามเขาอยากซื้อก็ซื้อเนาะ
แต่ว่ากับ กับ กับ ก็บ่แน่ก็มักคือ คือมื้อวานนี่เนาะ หมอรวยว่า อั่น ที่ฝันเห็นพระจันทร์ที่เลขมันสามสี่สี่นั่นเนาะ
อืม
นั่นล่ะก็มัก มักอยู่เดะ
จ้ะ
อืม
อ๋อเป็นหยัง
อืม
แบบตัวนี้ละได้เล็กน้อยนะไหมแต่เขาจะ
นั่นล่ะก็ยังว่ายายวาดน้องให้ย่าล่ะเอาเอาลูกมาอุ้มไว้ อุ้มไว้แล้วบัดนี้ มันก็เลยขี้ใส่เจ้าของเลยสิฟ้าวไปทำงานแม่นเงยเบิ่งนาฬิกาหกโมงสามสิบเลยสะดุ้งตื่นในความฝันนี่สะดุ้งตื่นเลยมาเบิ่งนาฬิกาเจ้าของอีหลีก็หกโมงสามสิบตรงกันแหม
อืมอืม
นั่นล่ะ นั่นล่ะก็เลขที่ว่าให้ลงใหม่ก็หกสามศูนย์ล่ะ
อืม เจ๊
บ่แม่นเด้
ให้ลงมื้อนี้ฝันมื้อนี้แหม
เจ๊
เออฝันว่างหันแหม
เพิ่มบ่เพิ่มบ่
กันซื่อๆ
อืมกันกัน
เออกันหกสามศูนย์ให้แหน่
อืม
เพราะว่ามันมันนั่น
เพิ่มเท่านี้นะไม่ตี
กำลังสิอั่น ไปทำงานนั่นเลยแหงนเบิ่งมาเอาลูกเจ้าแต่แม่มันขี้มันถ่ายใส่ข่อยแล้วบัดนี้อั่น เทิงข่อยสวยแล้วเลยแหงนเบิ่งนาฬิกาข้างฝา
ไม่ฟันนะ
เออ
อืม
เจ็ดโมงสามสิบ
อืมพอดีเดี๋ยว
เลยสะ ฟ้าวสะดุ้งตื่นว่าซั่น
ตัวเข้าก็เป็นฮะ
อืม บัดนี้อั่น ก็เลยมาจับเบิ่งโทรศัพท์แม่นหกโมงสามสิบแล้วซื่นหมอกกอกเลยบัดนี้ลุกบึบบับบึบบับ
เดี๋ยว
ฟ้าวไปอาบน้ำล้างหน้า
เอาสามหกก็มีหรอก
มันก็แต่งตัวแล้วกำลังสิออกไป
เด้มาพอดีเด้
มันฟ้าวมันตื่นสวย
อืมเป็นสวยเนาะ
ก็เลยว่าแม่นคือจั่งตรงกันนาฬิกาตรงกันเป๊ะปานว่า
อือ
จัดวางแท้ในความฝันเหลียวเบิ่งหกโมงสามสิบ
อื ม
น่ะ
สามศูนย์ไม่เก้าอยู่ว่างเหรอ ไอ้หกสามตัวเข้าเนี่ยนะนี่เข้ากันนี่เนี่ย
หกแม่น
เออ
ข้างหน้านี่ตัวเดียวกัน
เข้าหกสาม
แมน
หกสาม
หก
อย่าว่าสามศูนย์มันสิกล้าออกบ่เด้อ
สามหกหกสามสามเก้าเนี่ยครับ
นั่นแหล้วคันออกหก
มันสิออกได้อยู่เด้
มันจะเก้าอะไรอยู่ดู
คันออกหกสามศูนย์เนาะ
ออก
อืม
แม่น
ก็ยังดีได้ได้กันได้ให้
มันจะ
เพิ่นว่ามันสิกล้าออกอีกอยู่บ่สามศูนย์
เอฟ ซี อยู่
มันบ่แน่นะ
<laughs>
บ่แน่เดะมันออกได้เอง
ขึ้นนำขึ้นแน่เดือนแล้ว
มันออกได้คือเก่าเดะ
อืม นะครับตามนี้เด้อนะ ฟันมือว่านก้อนนะเนาะสามหกสามเก้าเนาะ
ค่ะ
จ้าฝันเมื่อวานก่อน
ฟันกระต่ายดวงจันทร์หอยเรียงลงมาเนาะ
แม่น
สามหกสามสามสามเก้าหกเก้าหกหกตัวกันเนาะฝันไปล่าสุดนี่เวลาเนาะถือว่า ในน้ำในข้อฝันที่ว่าเด็กน้อยที่เป็นงานน่ะนะ
จ้า
หกโมงสามสิบนะครับก็เพิ่มเติมมาตรงนี้แหละ
อั่น เด็กน้อยมาเขาให้ฝากให้อุ้มลูกให้เขาเอาเขาไปอุ้มให้ในเรือนนั่นล่ะ ก็เลยอุ้มไว้เขากำลังสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานแล้วมันเลยขี้ใส่บัดนี้เลยว่าสิเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยบ่เลยบ่เปลี่ยน เลยแหงนเบิ่งเวลาก่อนว่าสิเปลี่ยนทันบ่แม่นหกโมงสามสิบแล้วเลย โดดดึงขึ้นเลยจากบ่อนเลย
อืม โอ้เห็นเวลาก็ตื่นเฝ้า
แม่นเห็นเวลาก็ตื่นเลย
ตื่นสวยก็ตื่นสวยดี
สวยอีหลีก็เลยมาจับเบิ่งเวลาในโทรศัพท์ว่ามันแม่นอีหลีบ่มันก็เลยแม่นหกโมงสามสิบอีหลีนะ
เวลาฝันกับตื่นพร้อมกันเวลาเดียว
จ้าเวลาเวลา ฝันกับอั่น นาฬิกาอยู่ข้างฝากับนาฬิกาจริงมันตรงกันแหม
ฟันต่างจะมีโชคเนาะ
ค่ะ
ของเรียกตัวเก่า
ก็บ่ตัวเก่าแต่หั้นสามศูนย์เนาะอันนี้ก็
อืม
อืม
เก่า
เพิ่มมา
บ่ บ่ตัวเก่าแต่อั่น
สามศูนย์
แม่น
อืม ทุนหน่อยกับสามหกสามเก้าหน่อยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เนาะ
เออไม่ต้องไปเอาอะไรทุนทุนหน่อย
แม่นอยู่มันก็ส่ำนี้
อืมเรียกซ้ำนี่หนึ่ง
ก็คือนี่ล่ะ
อ่าให้โชคให้มานเนาะ
คือคือบ่วง
วงไส
วงสามหกสามเก้า
อันนี้
โอ้นี่ติทางเทิง
เอาลงมาเนี่ย
วงแหน่
สามหกสามเก้าทางเทิง
สามหกสามเก้าวงโลดแม่นว่าสิเป็นเมืองเกิ้งเนาะอั่น เอฟ ซี ก็บ่ตัดเนาะ
อืม
แม่ตุ๋ย
ค่ะ
อืมสามสามแล้วเนี่ย
อันนั้น เอาไปอัน
<laughs> อันอันหมอรวยวงอะมันเขาเจ้าก็เด่นก็มองเห็นอันตัววงนั่นเด้
เอาเบี้ยไปเลย
<laughs> ตัวกันก็
เอาช่วยทีหนึ่ง ตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของมีเขียว สามหกสามเก้ากระต่ายย้อนลงมาเนาะ
จ้ะ
เออได้สามหก สามเก้าใต้สามหกสามสามสามเก้าหกเก้าหกหกตัวกันเนาะฝันไม่ล่าสุดนี่เดี๋ยวอุ้มน้อยๆขี้แตกได้ เออฝ้าวไปอาบน้ำ ไปโรงงานเนาะ
จ้ะ
เบิ่งเวลากับหกโมงสามสิบนะครับ ตื่นมาหกโมงสามสิบตรงกันอีกนะ สามศูนย์เก้าว้าวตรงหกสามนี่แหละ
<laughs>
เนาะ
<laughs> เอาโชคๆมันมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสำหรับทางความฝันไม่เขียวหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันเนาะอืม
สาธุให้ได้กันแหน่เด้
ค่ะ
ให้เรื่อยๆเด้อเนาะนะครับ
อมื้อนี้
เพิ่นว่าสามศูนย์สิกล้าออกอีกอยู่บ่ว่าซั่น
เอา เอามีนะครับบอกมีเขา
อีอีหมีบ่ทันได้เอาให้เลย
เจ้อืม
อีหมี มันน่ะสิให้เลขใหญ่จั่งใดบุ
ไอ้เรื่องไงจะบุญเนาะเวียนตัวปีนี่ คือว่าไอ้เรื่องไงแต่พอไม่ยอมให้เขียนมาจากล่างนะ
นั่นแหล้ว ขอเลขลาวบ่ให้จักเทื่อ
อืม เจอไอ้เรื่องไง เราคอยถ่ายเอาไกลมือเนาะไกลเว้น ก็ถือว่าฝันดี
จ้ะ
เพิ่นก็ช่วยงานทำกับเฝ้าให้เพิ่นเนาะนะครับ
เนี่ย
อืมก็ถือ
ลงลาวสตาร์ไปยังบ่ทันลง
ลงแล้ว
<laughs> อือลงแล้ว
อือลงอั่น
ถือไว้แล้ว
ดูไว้แล้ว
ก็ว่าถือแต่ว่าลาสตาร์กันนะ
ถูก
ลงหกสามศูนย์ไว้นั่นล่ะ ลาวสตาร์ ตัวใดมื้อเช้าแค้นๆนี่ล่ะก็เลยว่าเพิ่นกันนะ แต่บ่ได้เอาอั่นซุมสี่ตัวนั่นมาลง ลงอั่นฝันได้มื้อเช้าล่ะลาวสตาร์
ขอบคุณหลายๆพี่เขียวหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ฟัง